คือมิดแต่ละ ยังบ่ล่ะ
ดีดียังอยู่อยู่
จังหวะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ เอาเลยพี่น้องเอาแล้ว
ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว
นี่ สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับผม FC ทุกคนครับ มายามเบ็ดนำพ่อน้อยเด้อครับมื้อนี้กับน้องจอมตากล้องครับถ้าไปรุ่นกันครับเสื้อไว้น้องกว้างนี่แหละครับกับน้ำเพื่อหน้าแน่ครับ มองละหลังสองหลังใหญ่ไปครับแต่มิทันได้แจ้งคักอยู่ครับพี่น้อง
อืมครับ
มื้อนี้เอามาแต่เช้าจังหน่อยโอ้น้ำอันฝายน้ำล้นจังว่า จะแห้งเนี่ยแล้วมีนี่มีค่อยได้ยินเสียงปกติคันมาอยู่สำนี้มันดังอูโวง จังว่าเป็นตะวันแหและจอม
แต่ ผู้น้อยเสื้อเหยื่อผมเลยมันนี่ครับ
มีเหยื่อกระปูแล้วก็เหยื่ออันปลาหมึกนำ
ครับ
ไปรุ่นกันได้อครับพี่น้อง ละแจ้งพอดีละ อยู่บ้าง
ผู้น้อยเสือป่ะ
เบ็ดนะทางหลงที่ หลงมองพี่น้องมันหก
เสื้อบิดในป่าครับผู้น้อย
เสือนี่ป่านี่นะ
อืม
น้ำขอบป่านี่นะ ทางลงจะหกจังเลยครับพี่น้อง นี่เนาะหลังเลย
หลังเดียวแค่นๆเลยว่ะผู้น้อย
โอ้ก็เสื้อมองละหลังคนนะ
อืม
มีคือแล้วก่อน
งั้นถือแล้วมั้ง
โอ้โหยาใส่บาด โอ้นะบาดไว้จะได้ยานี่ นี่มันยาใส่ จวดปะนะ
อืม มีกระปูตัวนึง หืม
คือเรามีถือบ้างมีถือมันหลุด
แม่นเหรอผู้น้อย
โอ้โหถงมันคือบ้าลายลงมาเนี่ยนี่
โอ้มีคือครับพี่น้องหลังแหละ
คือ
ฮะถ้าไปรุ่นหลังหน้าครับผม
โอ้ถือ
นี่วางเปล่าครับ
ร้อน ร้อนหลุดกินแต่เนื้ออันนี้ปลาหมึกใส่เนื้อปลาหมึก
อันนี้เหยื่อป่ะผู้น้อย อืมครับ
มีถือครับพี่น้องหลังนี่ ไป รุ่นต่อ
อันนี้เป็นหมูใหม่ครับพี่น้อง
หลังนี่เนี่ยกระปูได้ครับพี่น้อง เห็นขั้นเบ็ดตีมืดมืดเลยบ่น้องจอมเปิดกล้องพี่น้องเบิ่งกันนะ คือมิดแต่ละ ยังบ่ล่ะ
แต่แล้วผู้น้อยหลุดแล้วอันดีดียังอยู่อยู่
จังหวะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ เอาเลยพี่น้องเอาแล้ว
ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว
นี่
โอ้ปลาไซส์งามๆมาตัวนี้ผู้น้อย
เกาะรุ่นนี้มีรูดแล้วนี่คันเกาะหิมปะนี่
ถ้าเกาะในตัวเนี่ยหน่อย
คันเกาะ
ลึกๆนะ
ในโกนป่าอย่ารูดแน่อยู่เด้คันเกาะหิมปะนะนี่นี่ยากที่ละรูดพี่น้อง
อืม
ฮะได้ละครับตัวหนึ่ง ตัวแรกแหกหมาน
โอ้เบิ่งครับผมแนวสื่อ <laughs> ไปตึกเจลุงก็ได้ครับพี่น้อง
มีต้องห่วงบาดนี้ เผื่อไว้นั่นละว่าละ ถ้าเสือป่ายามตึกจะลุงละ กับยามดัง พายลงไปได้น้ำสนพี่น้องป่าคือละมีตายแล้วครับ พี่เขยครับพ่อใหญ่สมจิตเอเธอดีๆกันนะวะ
สารเราสารเอาบ่ผู้น้อย
อันนี้ แฟนคลับเพิ่นส่งมาเฮ้อนี่ของคุณ มนตรีเพิ่นส่งมาเฮ้อบัดนี้ ปู่ก็เลยเฮ้อ
อืม
ปู่สมจิตเพิ่นเอ็ดงาเสือเฮ้อนี่
อ๋ออันพวกนี้นี่บ่ผู้น้อย
ดัดแปลง เราก็สานต่อลงไปเอ็ดเป็นงาลงไปเลย เอากระป๋อนปลาลงได้นี่แหละเราก็เอาขอบเล็กไปเสื้อทางพื้นทางก้นให้มันกว้างออก
อืมครับ
เวลาเอาปลาลงไปแล้วมันก็มีตาย เวลาเอาขังไว้ ปลดได้แล้วได้ครับพี่น้อง อย่ามันหลุดลงน้ำ <laughs> อยู่เครือน้ำอยู่ ฮะ นั่น
อืม
สบายบ้านี้
แต่มันอันใหญ่เนาะผู้น้อย
เอาถ้ารุ่นต่อได้ครับพี่น้องบ้านี้ฮะตัวแรกแหกมัน หลังนี้จะมีที่นะจอม
อือฮึคือเก่าบ่ผู้น้อย
คือเก่า ด่างก็คือข้าวมีจมน้ำเนาะพี่น้องเสือด่างน้ำโอ้ยแม่มันถือปลาบ่ล่ะนั่น
ลองลงไปเฮ้ยถือๆนี่น่ะผู้น้อย
มันถือได้นี่เนาะ เอาปลาด่างซะก่อนถึงมันถือ ห้ามมันลูด
โอ้อะผู้น้อยผูกตั้งแต่นี้เลยบ่
แม่นนี่เด้ผู้เสือนี่แหละ
คือเราผูกตั้งแต่หั้น
นี่เลย เบิ่งกันเด้อครับพี่น้องปลาไปเลยที เห็นแต่ต้นหญ้าติงตึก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  อย่าเหยียบด่างเด้อหลานเด้อเดี๋ยวเบิ่งปูจับเบิ่งกัน
ครับ นี่นะ
คือมีเห็นละหลานไปชิเลยล่ะ นี่ คือ ตำหญ้าไกวนู่นนู่นปนลูดเสยบ่เดี๋ยวนี้เอา <laughs> เอาเสยนี่ละสนะ ห่วยว่ามันได้การแล้วเนาะจอมมังหัน
แม่นแล้วปลาอาจจะเป็นปลาน้อยก็ได้ผู้น้อย
ช่วงนั้นเด้
จักละ
ช่วงนั้นเห็นข้าวจมอยู่เดี๋ยวยามเบ็ดแล้วยังมาเบิ่งเนาะ ไปยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง
อืมคือว่าชื่อปลาครับผม
หลังนี้เสื้อเนี่ยกับปูไว้โอ้ยปูมันตาย มันน้ำมีท่านเย็นครับพี่น้อง ปกติก็ให้มันลบหนาวจังหน่อยครับ
โอ้ ถ้าน้ำเย็นมันมีตายง่ายครับผู้น้อย
มีค่อยตายมันไม่ทันถึงฤดูกาลมันแต่ว่า ก็ ปูก็เลยคือจะมาลองเบิ่งซื้อดอกก็ไข่ยุ่เมื่อวานนี่ก็ถือตัวนึงครับเนี่ยกับปูเมื่อเช้านี่ก็ถือแล้วครับนี่ตัวนึง เสื้อเนี่ยกับปูไว้ประมาณ20หลัง อ่ะมันก็กิน2หลัง เมื่อวานหลังนึงมื้อนี้หลังนึง ถึงปลาหมึกแน่ครับเสิร์ฟผลเดี๋ยวไป
ล้างเลยผู้น้อย หลางเข้าไปในป่าจักหน่อยนี่บ่
คือดึงจมนี่ได้แนวถือบ่เนาะพี่น้อง จมอีกลิก
อู้ อู้คำมันถือนี่ต้องเป็นปลาเอ็นแล้วลุน
จังหวะอันนั้นดิ
หืม
โอ้ยปะคอตายคอลอยงู งูแล้วมาคาบมันเล่นยังตายนะนี่
ตาขาวเลยนี่ปูน้อย
เท่าที่ปูสังเกตนี่ โอ้ยงูมากัดมันพี่น้องมันเลยตาย
กลิ่นเน่าจั่วเลย
เหม็นแล้วนี่เนาะ กระเบ็ดกระเดะคือพอกระเทิน
ครับ ปล่อยเลยบ่ปูน้อย
มันได้ทิมแล้วมันเหม็นนะ โทษหลายๆเด้อพี่น้อง มันเหม็นแล้วนี่
ครับ
มันระทึกแต่เงิน แต่คำหวาน วันนี้งูมันมาคาบมันตายปกติมันมีตายดิ
ตอนนี้ก็ยามมาฮอดเคิงทางแล้วครับพี่น้อง
ก็ได้ปลาข้อน้อยตัวนึงครับพี่น้อง
นี่ตะเวนออกแล้วครับพี่น้อง นี่ กำลังสี่ 6 โมงครับ6 โมงกว่าแล้วครับพี่น้องนี่ ครับไปยามเบ็ดกันต่อครับผมนี่คือบรรยากาศในตอนเช้าครับผม วันนี้มีหมอกเล็กน้อยครับพี่น้อง มีเนี่ยหลายนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าผู้แลนครับผมเนี่ยหน้านี้ครับ หลังนี้ยามฮกจังน้อยครับพี่น้อง ถืออย่าผู้น้อย
โอ้มีถือกระจอมปูมัน
โอ้ปูมันตายเนาะผู้น้อย
ปูตาย มีท่านแม่นยามมันครับพี่น้อง ปูตายก่อนปูตายแล้วมีกินได้ครับ เพราะปลามันกินเยื่อเป็นๆคันเยื่อกับปูนะ
อืม ครับ
คันตายแล้วมีค่อยกิน แต่ว่าทำเลนี่เป็นตะถือขนาดได้ครับพี่น้อง ต้องรอให้ลมหนาวเตาะจักหน่อยนึงครับลมวีวียังมาเสิร์ฟบัดนี้เยื่อกับปู
อืม
ไป
เบ็ดกระยำมา
รุ่นต่อเด้อครับพี่น้องพุ่นละทางหน้าพุ่นละบาดนี้
เครื่องทางกันว่าปูน้อย
กายแล้วกายครึ่งละคอนจะเบิดละเด้
อ๋อ วันนี้ก็เสื้อมองเลยอีปูน้อย
เหลือจัก10 กว่าหลังนี่ละ อยู่หนองกุดกว้างแล้วก็อยู่น้ำยั่งน้ำยั่ง12 13หลังนี่ละ
อืมครับผม
เลยย้ายไปกูมอง
เดี๋ยวย้ายไปคู่มอง
ถ้ามันคือกันเนาะ นี่ก็มีชื่อเด้อ
อ่ะ
เห็นตะคันนี่ตรงยงอยู่
ทารุ่นหลังนาครับผม นี่ครับพี่น้องปลาลูกคอกครับผม นี่ ตัวแดงน้อยๆนะครับพี่น้อง อันนี้แบบจักเดือนนี้ปูน้อยกว่ามันละใหญ่อะพอได้ซื้อเบ็ดนี่ถือเบ็ดนี่ปูน้อย
โอ้ย 2-3 เดือนนี่มันก็กินเบ็ดได้แล้ว
อืมครับ
<coughs> ประมาณ2 เดือนก็เริ่มกินเบ็ดได้แล้ว
ปลานี่บ่
ใหญ่ไวอยู่เด้ นี่ก็ประมาณ10 มื้อนี่ละนี่ ลูกมันขนาดนี้ 10ประมาณ 10 มื้อนี่ละ
อ๋อกินเบ็ดได้เลยบ่ปูน้อย
ใหญ่ไวอยู่เด้
อืมครับ
ยามต่อได้ครับพี่น้อง
ครับลองมาน้ำฝั่งมาแล้วครับพี่น้อง ย่างไปน้ำหิมครับผม นี่ครับผม ตรงนี้ย่างได้ครับพี่น้องก็เป็นน้ำต้นยูคานะครับผมเนี่ยพอย่างได้ครับผม นี่อันนี้ไปลองไปน้ำฝั่งไหมเนี่ยครับผมมันหก ย่างไปสุดแถวๆนี้บ่ปู่น้อย
นี่แล้วปะสะพานคอนเวิร์ตไปจักหน่อยนี่แหละจอมไปอยู่เบิด
อ่ะทาลุ้นกันเลยเด้อครับพี่น้อง
ตรง ตอนนี้ก็พุ่นแล้วอยู่รอน้ำยังพุ่นแล้วอีก โอ้มีชื่อเนาะหนังนี่ก็ได้ ทำเล่เป็นตะถือว่าสันมันคือมีชื่อร้อนอยู่เด้
โอ้ป่ากระบอนดีอยู่เด้อปู่น้อย
หลังนี้เนี่ยปูมันคือร้อนซื่อๆกลับเป็นตะเยอะเด้ อย่ามื่นได้จอมเลย
จักเลยเหรอปู่น้อย
มื่นจักหน่อยได้แถวนี้ ย่างด้วยความระมัดระวัง
ครับ
เดี๋ยวมามื่น
มันเป็น ที่ดินตมครับพี่น้อง
โอ้ยสมอยอยู่
มีสมอย นี่ครับห้างจะลุงห้างประยุงห้างจะลุงยังมีได้ไซส์อยู่ครับพี่น้อง
เนี่ยกับปูกับตายที่ สองหลังนี่เคยเนี่ยปูนี่ปูย่างบ่ขั้นปูย่างปูละปะไว้หลัง โอ้ตายแล้วก็เดี๋ยวว่ามีตายว่าละปะ
โอ้ ขนาดเกาะพื้นเลยเนี่ยปู่น้อย
ฮะ
ขนาดปูมันเกาะพื้นมันยังตาย
มันน้ำอันนี้เด้น้ำมันมีทันได้
นี่ครับพี่น้อง
บรรยากาศของมัน คือ
เดี๋ยวถ้าน้ำเกียงเข้ากับ
มันน้ำใหม่น้ำก็เลยเอเธอปูตายพุ่นละจนกว่ากับมันลมหนาวจักหน่อย มีคันถึงฤดูมันไปว่ายังง่ายๆก็ได้แต่ว่าพ่อน้อยก็คิดจะซื้อสิเราเห็นปูน้อยมันงามไปมันไปทางถึง
ครับ มาลองเบิ่งกันซื้อเนาะปู่น้อย
เอามาลองเบิ้งไข่อยู่ถือสองตัวเยอะเยอะกับปูก็ได้
ครับ บ้านนี้ไปยามอยู่น้ำหยั่งเหรอปู่น้อย
ยังอยู่นี่สอง สามหลัง แล้วก็ไปน้ำยังแบบนี้ป่าไปเลยมันคือหลาย
ครับโอ้
ปลาซิวมันส่อ
ปลาซิวเหรอปู่น้อย
หยาบหยาบเลย ในป่ายูคาในโอป่าน้ำไม่ลาบ
ครับ
โอ้ป่ามันมาส่อฝนละมาอีกบ่
ครับผมบรรยากาศตอนนี้ครับผม
ผู้อาจจะมีหูมองเลยมันหาฝนมาอีก
แม่นปู่น้อยส่งมาตะคือเลย
เสื้อแพ้ไว้เลย
หลังสุดท้ายน้องของน้องก็โกงนะครับพี่น้อง
หลังนี้ก็มีชื่อครับพี่น้อง แต่ว่าทำเลเป็นตะทึขนาดได้นะมีถือเหยื่อกับฮอนเมลอนครับปลาหมึกยังคือเก่าครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นพุ่นเด้อครับบานนี้
น้ำหยั่งครับปู่น้อย
น้ำยัง10 กว่าหลัง
ครับ ครับผมบรรยากาศยามเช้าๆครับผมยามเบ็ดอยู่ทงไฮ่ทงนาครับผมอยู่ในหนองกุดกว้าง บรรยากาศเย็นๆครับผมมีฮ้อนครับผมวันนี้ก็สิพาชมทุ่ง
ถ้าไปรุ่นน้ำยังเด้อครับพี่น้องมึงเนี่ยน้องกุดกวางได้ตัวเดียวนี่ละกับน้องจอม ตอนนี้ยังอยู่10 กว่าหลังครับอยู่น้ำลำพะยังพุ่นละ
ครับพาชมทุ่งนาพ่อน้อยซอยเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพาลงไปยามอยู่น้ำหยั่งครับพี่น้อง ยามเบ็ดประมาณ10 กว่าหลังนะครับ นี่ครับผมทางลง อันลำพะยังครับผม แต่ว่าต้องระวังหน่อยครับผมยามขาห้องคือหกไม้นี่ล้มบ่น้อย
น้ำเงินแน่จักหน่อยอยู่ได้อจอม
แม่นบ่น้อย
ว่ามันแม่น ได้แนวถือบ่คือมีตีงมีหมิงเถอะเลยคำเด็ด คิดสมอยอย่างนี้ที่แค่จอม
จักแล้ว
มีที่คันถือ
โอ้คันถือมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยพ่อน้อยอยู่ น้ำหยัง
กระปูคือมีตายวะเสื้อไว้นี่บ่วะ ยามปูมาจอบหน้า
อืม
ก็ได้มาลุ้นเนาะห้ามันลักถือ
ก็ได้มาลุ้นแม่นพ่อน้อย
เสื้อไว้นี่แหละพี่น้อง
โอ้โห
คือว่าเบิ่งน้ำก็คือส่งอย่างเฮินนี่นี่คันเสื้อไว้
ลงไปท่วมหูนะครับพี่น้อง
มีสิทธิ์น้ำโทมเบ็ดได้นี่เนาะพอฝนแห้งทางเทิงเมื่อวาน
จักแล้วพ่อน้อย
โอ้ป่าพุ่นนะป่ามันเฮิน รถเว้ย คันเสื้อไว้ก็ยันมายามมีได้เพราะมันฝนแห้งเมื่อวานทางหน้าคู่เขาวง
อืม มีแน่เนาะพ่อน้อย
ไปพาไปรุ่นหลังนาเด้อครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องจำตัวไม้นี่ได้บ่ครับพี่น้อง <coughs> แล้วก็เอามาซื้อเวทปลากด ซื้อเหยื่อ ที่เดินซื้อเหยื่อเผยแล้วครับผมซื้อเหยื่อกับปู จากแห้งๆเนี่ยโทมขึ้นมาเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบาดน้ำแกงเฮานี่โอ้โทมเมดครับพี่น้องโทมไปฮอดหน้าผู้น้อยบ่ครับผม เนี่ยครับมาหาอยู่หากิน
ร้อนอยู่หามีถือพี่น้องเลย
เมี่ยนปลามันหลุดนะพี่น้อย
มันชอบกินแต่เหยื่อนะเหยื่อกับปูทั้งหมดครับเสือได้น้ำยัง
ครับ โอ้แต่กระปูมันทนตอนน้ำหยัง
มันน้ำไหลได้เลยมีค่อยตาย
แล้วน้องก็โกงมันน้ำนิ่งครับผู้น้อย
น้ำนี้แต่ว่าปลาคือมีที่ ไม่ได้กินแต่ที่เป็นแต่ที่
มีมือถือมือบ่อแล้วครับผม
มันเป็นทำเลเซอร์ก็เป็นตะตื้อนะกระปูมีค่อยตายด้วยพี่น้อง
บัก
คิดแต่ว่าน้ำบัดยังเห็นที่แรกพอน้อยว่าละเซไว้อยู่ปัจจุบันน้ำเงินมาเอาเบ็ดมีได้เด้
ให้ได้ทีมเลยบ่ผู้น้อย
ก็มีได้ทิมทาจนน้ำลงพุ่นแล้วเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์พุ่นแล้วจมมันละลงเบ็ด
โอ้โห เฮาก็มาเก็บเอา ถ้ามันมีรูดไปมองอื่น
มีไปแล้วมันก็เข้าเก็บดินไว้แล้วมันไปที่เลยนะ
ครับ เอา
โอ้เห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นน่ะลอยน้ำลองวัง
เห็นอยู่ผู้น้อย
<laughs> หมาหาไล่หนูเด้นี่หมาพี่น้องฟังบ้านเพิงพุ่นละคือ
โอ้มันห้ามน้ำหยังมาเลยบ่ผู้น้อย
ห้วยเสียนเด้ครับ มาลุงพิษอยู่ตรงข้ามนี่ หาไล่หนูห้ามไปห้ามมาพุ่นน่ะโอ้เก่งครับพี่น้อง
โอ้ ขาวๆแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ
แน่นอนบ่ โอ้น้ำเฮือนไหลเติบอยู่นี่เนาะต้มละโทมเบ็ด กูก็เสิร์ฟเป็นน้ำมันนี่ละ ขึ้นมีที่แท้
โอ้มันไปแล้วครับพี่น้อง คนก็จักสิห้ามไปได้มีได้ครับ
โอ้ ได้อยู่แต่มันก็ลอยมือนึงพุ่นละ
อืม
เพราะว่าน้ำมันมีไหลแห้งกระดอช่วงนี้ กว้างเติบ
โอ้
โหรีบเข้าป่านะหาไรหนู
<laughs> ฮะ
ยามต่อทั้งที่แหละครับพี่น้องไม่
ยามต่อแล้วครับผม
2-3 ล้าง มีไปจะได้จะโตแค่ละจอมเฮา
<laughs> อึบ
ร้อนอยู่ค่ะมีได้แนวถือ แสดงว่าชอบกินแต่เหยื่อบ่ปรากฏ จะมีเอาให้จะโตเนี่ยเนาะ ทำดีเป็นตะทื่อดีขนาดได้ครับพี่น้อง
มดมองนี่เหรอปู่น้อย
นะ ยังหลางนึงอยู่ปุ๊
อ๋อเจ๋ผู้
อยู่เกาะนั่นแหละ
ครับ
มองหักโค้งมันเป็นตะทื่อ
โอ้มองนี่น้ำเลิกกว่านี่ปู่น้อยนี่
เลยครับ ฮะ กระปูก็มีที่ตายที่ฝาคือมีมากินบ่น้ำยัง
อืม
แต่เก่าหรอกนะ เสื้อยามหน้าหนาวมันเอาปรากฏดีเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
มีทันหอดฤดูกาลมันเนาะเอาเดินนะ
คันเอาย้างลุยไปนี่ได้บ่ปู่น้อย
มีได้มันเราทรงละเป๊ะน้ำเพียงแอว
อืมครับ
เราพุ่นตัวห้วย สามคนต่อเดียวก็มีวิทย์เนี่ย
ฮี <laughs>
ความเลิกของมันขึ้นไปนี่ละขึ้นไปตามขอบป่าแสง
ครับ โอ้อันนี้คล้ายๆชายหาดครับพี่น้องแต่ว่าที่จะว่ามีป่าแสงขึ้นมาครับผมป่าหญ้าล่ะครับผมคนอื่นนะเข้าใจง่ายกัน
ได้แหงพี่น้องป่าแสง
อืม โอ้คล้ายๆหาดทรายเลยเนาะปู่น้อย
ใต้มันตีมาโค้งโค้งเด้เด้มันก็ ไปเซาะฝั่งนั้นเพิ่นนะป่ายูคาเพิ่นจนพังลง
อืม
ไปเซาะฝั่งนั้นดินทรายตีกบมาฝั่งนี้บัดนี้ แต่ก่อนมันอยู่พุ่นได้ตอนเฮามาเซอร์เบสที่แรกมาหาหอยกับซุม ไอ้สายตั้มนะบัดนี้ดินทรายทับมาอีกโอ้ย หน้านั้นเฮามาว่านแหแถวนี้ได้การละจอมยามป่าเงินก่อนเนาะยามหนาว
อืม ครับว่าน้ำมันลงครับปู่น้อย
ปลาขาวลังน้ำมันซ่อมมาขึ้นแนวนี้แหละเที่ยวนั้นเฮาก็ว่านอยู่หั่นเด้ถือเป็น40-50 ตัวนะตัวน้อยจังเลย
ครับ
น่ะบอนอยู่ที่ป่า
อืม
เมื่อนาเบะแหมานำบ่เดี๋ยวมันหนาวก่อนเนาะป่ามันขึ้นตัว
คันว่าคันว่าเซียนเบ็ดนี่มามาตกได้ครับผมบ่อธรรมชาติครับพี่น้อง มาปักมักมองนี้กินข้าวทิ้งมองนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เพื่อถือปลากะเพราปลากินมองนี้ก็ได้ครับพี่น้อง
หลังนี้ก็ร้อนซื่อๆครับมีได้แนวถือ
โอ้ แสดงว่ามันมีตัวเพื่อกินอยู่ตัวนี้ปู่น้อย
ปลานั่นละกินกับปูนี่มีได้แนวอื่นกินแล้วมีแต่ปลา
อืม
แต่มันทำมีถือครับพี่น้องมดแล้วได้ครับเบ็ดได้ปลาตัวเดียวคอล้อ
มันรูด
วันนี้เราพาไปยามดางยามมองพุ่นละครับน้องกุดกวางพุ่นละครับพี่น้องไปไป
ผู้น้อยเราพยายามดังนะครับพี่น้อง
ลงไปเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องได้แนวถือบ่น้อเนี่ยเบิ่งข้าวคือมีจริงมีจมสนะ แต่ว่าผืนนี้ว่าละฮื้อเลยล่ะครับพี่น้องเราจงไว้ผืนนึงอยู่พุ่นละจงไว้เส้นนึง เสื้อสองเส้นครับ
อืม
สองดัง นี่ฮะ
โอ้
ฝนแห้งฮะพี่น้องมาตึกจะลุงมันราคามองห่างจะลุงเพิ่นต้องฮื้อออกซะก่อนครับ
โอ้น้ำเป็นตะเลิกเนาะปู่น้อย
ฮะ เลิกเติบอยู่เลย
โอ้ เครื่องแอลครับพี่น้อง
เดี๋ยวโทมโหไปแล้วลงไปคักๆคนนะ
โอ้โห
อันนี้ปูผู้เสน่ห์ไว้สิเนาะ
อืม
มัดเสน่ห์
ให้จอมลงไปยามนะมาปู่น้อย
ฮะ เพราะว่า จ่องมันมีที่รักปูเลยเอาผู้เสน่ห์ไว้
อืมให้จอมลงไปยามนะมา
เพราะมีเฮือลงเนาะเอาทาอยู่ถึงเลย
อืมอันตราย <laughs> ยางกองหุ่นน้ำ
ลงมากกระทายลำบากน้ำเลิกเกินนะ
อืมครับ เบิ่งครับพี่น้อง น้ำมีมันตื้นๆนี่ครับน้ำลงหนองกุดโกงใหม่นี่ แล้วเก่ายังพอย่างหว่านแหได้อยู่กลางๆหนองครับพี่น้อง
โอ้จริงไงตัวห้อง
<laughs> ตอนนี้ไปหว่านก็มีได้นะครับผม <laughs> นะทารุณนะปูน้อยครับผม พูนครับปูน้อยยามดังได้ยักตัวอยู่ว่าปูน้อย
โอ้ไม่ได้จอมไปเก็บผักบุ้งก่อน เก็บผักบุ้งพี่น้อง
<laughs> มีได้ปลาเอาผักบุ้งไปกินแทนครับพี่น้อง
บุ้งงาม
เก็บเอาจากกำนึงนี่เนาะปูน้อย
จะกำนึงพอได้ไปกับป่นตัวห้อง
ครับ
แล้วยังเราไปยามเส้นนั้นต่อ
ยามเส้นที่สองครับพี่น้อง
เส้นนี้ว่าละมีฮื้อเด้ครับพี่น้องเสื้อแซ่ไว้นี่ละ หากฝนตกยามกระเงียนหาปลาเลี้ยนครับ
เพื่อมันฝนมาฉับพลันเนาะปูน้อย
จังหวะ เบิ่งขี่เด้เหมือนกันได้ เมื่อวานก็แดดแดดอย่างนี้แหละ บัดกระเงียนมาบึ้มบั้มมา แต่ว่าน้ำมันมีพ่อละปลาเลี้ยนเสือไว้นี่ละ เดี๋ยวปลาหามไปขึ้น
ครับ
ต้องย่างขอบนี้ยังไปง่าย โอ้จะอ่อนยอดผักบุ้งพุ่นนะสับหลับทางหน้า ยามด่างสองเส้นมีได้จักตัวครับพี่น้อง แต่ว่าเส้นนึงมีได้ฮื้อครับนี่ละได้ผักบุ้งมาโจงนึงโจมนึงครับนี่ พอได้ไปต้มกับป่นปลาครับปลาก็ได้ปลาข้อน้อยตัวนึงครับพี่น้องทีเดียว <laughs> มายามเบ็ดกับน้องจอมเซานี่
ครับ
ปลาข้อน้อยตัวเดียวครับ ตัวพ่อป่นนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับเช้านี้ก็ได้เท่านี้แหละครับ พอเบ็ดกับมีมันน้อยได้ครับนี่60กว่าพอนี้ครับ <laughs> ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับน้องจอมตากล้องครับเช้านี้ก็ พอได้ป่นครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
เดี๋ยวน้องจอมหวัดดีแฟนคลับจากไหนกันเด้อครับ
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศหนองกุดกว้างครับพี่น้อง แต่อยู่มุมๆนี้เป็นป่าผือครับป่ากระบอนดีดีเลยครับพี่น้องมันมีค่อยถือ
แต่ไม่ชื่อ
หวัดดีพี่น้องดิ
สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณครับผม
ไปกลับบ้านเฮาหลาน
ครับ